ครับสวัสดีครับ มันอยู่ดีๆใบแห้ง ใบเหลืองแล้วก็ตายนะครับเป็นเพราะอะไรมาดูกันนะครับ ดูนะครับ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ จากเชื้อราจากแมลง อันนี้กำลังงามแต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นเพราะอะไร นี่แปลงใหญ่นะครับ ใบแห้ง นี่ครับตัวไรแดง เดินไปเดินมาอยู่นะครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ต้นมันตายนะครับ คือถ้าเราเห็นตัวแบบนี้เราสามารถ วิเคราะห์ถูกแล้วก็ไปซื้อยามาฉีดได้ถูกนะครับ ถ้าเราฉีด ใช้ยาถูกต้อง ก็ได้ผลนะครับถ้าบางทีเรา ไม่ได้วิเคราะห์ให้ดีเราไปซื้อยาที่ร้านเจ้าของร้านเขาก็จัดยาให้ไม่ถูกนะครับ เราต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับพลิกใต้ใบมาดูนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็ ซื้อยาฉีดไรแดงนะครับ ก็เต็มใบเลยครับ เดินไปเดินมานะครับ ครับเกษตรกรก็ต้องวิเคราะห์หน่อยนะครับขอจบวิดีโอแค่นี้ครับสวัสดีครับ